นี่ไม่ได้ตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เองคุณผู้ชมดูสิ ผักขมอบชีส สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้องไปโดนรายการต้องไปโดนนะครับเราก็จะแนะนำนะครับร้านอาหารดีๆที่อร่อยๆเรียกได้ว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ดูดีเงียบสงบบรรยากาศโอเคน่าแนะนำนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Warm White Cafe and Hangout แต่วันนี้ผมไม่ได้มา Hangout ผมจะมาแนะนำอาหารอร่อยๆเครื่องดื่มรสชาติดีๆแต่จะเป็นอะไรนั้นพร้อมจะแนะนำให้ทุกคนต้องไปโดนแน่นอนนะครับดังนั้นตามกันมาเลยครับผม มา และนี่ครับอาหารบนโต๊ะเหล่านี้นะครับโอ้มากมายหลายเมนูมากสเต็กนะครับพิซซ่าผักขมอบชีสนี่สปาเกตตี้ซีฟู้ดนะครับคอฟเฟิลนี่นะครับสตรอเบอรี่ and cream นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนูเทลล่าอัลมอนด์เราจะมาทานสเต็กกันแต่ดูมีด หั่นสเต็กคุณผู้ชมดูตอนแรกคิดว่าเป็นปากกานะปากกาเซ็นเช็ค สวยงามมากไม่เคยเห็นร้านไหนมีมีดแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชิมสเต็กกันครับเห็นเขาว่าเด็ดนะครับใครมาในนี้ต้องสั่งนะ ชิมก่อน น้ำราด ดีเลยแหละครับมีความกลมกล่อมมีความเครื่องเทศเขาหมักดีมันหอมแสดงว่าร้านนี้ พิถีพิถันนะครับในการหมักหมูมีสูตรเฉพาะเห็นก็บอกว่าพิซซ่า นี่มีหั่นพิซซ่าด้วยนะเนี่ย ไม่ได้หั่นสเต็กได้อย่างเดียวนะหั่นพิซซ่าได้ด้วย
เอากลับบ้านไหมคะ
อย่าบอกใครเขานะเดี๋ยวจะขอไปอันนึง
ขโมยค่ะขโมยคุณตำรวจค่ะคุณตำรวจค่ะจะมาขโมยมีดค่ะ
<laughs> อย่าไปบอกเขาสิ นี่
โอ้ยชีสยืดน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เองคุณผู้ชมดูสิ ความชีสนะ ผมเป็นคนที่ติดซอสมะเขือเทศราดซอสมะเขือเทศสักหน่อย เดี๋ยวขอชิมก่อน หอมคุณผู้ชม นี่เอาชีสมาล่อเลยนี่พิซซ่า อร่อยร้านไม่ได้จ้างเรานะเรามาของเราเองแล้วเราชิมอันไหนอร่อยเราก็บอกอร่อย อันไหนไม่อร่อยเราก็จะบอกว่า ก็กินได้ครับแต่อันนี้อร่อยจริงเนี่ย ด้วยความชีสดิคุณผู้ชม
ร้านทำเองใช่ไหมคะ
นี่
ร้านทำเองใช่ไหมคะพี่เดย์
ทำใช่ร้านทำเองแป้งนิ่มหน้าเนี่ยหนา ฟูเห็นไหมหน้าเขาใส่เต็มอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆครับพิซซ่า อร่อยจริง
สปาเกตตี้ต่อ
อร่อยอ่ะ
ไม่อยากวางตอนนี้ไม่อยากวาง
ไม่อยากวางผมไม่โกหก
หนูต้องได้กิน
อยากแล้วแหละตอนนี้อยากแล้ว
นี่
คนถ่ายก็อยากอะ
ไม่เสียชื่อเลยที่พี่เขาบอกว่ามาร้านนี้ต้องทานพิซซ่าอร่อยจริงสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล หน้าตาก็ทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูมาชิมรสชาติว่าจะ อร่อยขนาดไหน มีความขี้เมา
ยังไงคะ
เหมือนผมเนี่ย มีความเผ็ดร้อนถึงเครื่องอร่อยใครชอบทานรสจัดกินสปาเกตตี้ขี้เมาได้เลยกุ้งก็สดครับ เด้งเลยครับกุ้งนี่เด้งเลย
เด้ง
เด้งเลยเนี่ย ต่อไปผักขมอบชีสเห็นความเป็นชีสไหมนี่ ไงล่ะ ผักขมอบชีสนี่ ร้อนกำลังดีเขาทำร้อนๆเลยครับเขาไม่ได้เอามาจากฟอยล์หรือว่าไอ้ที่เขาฟีดมานะครับเขาทำใหม่ หอมไม่น่าเชื่อนะครับว่าร้านแบบเนี้ยทั่วๆไปไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากขนาดกำลังดีพอนั่งได้ประมาณ 20-30 ที่นั่งแต่รสชาติจะดีขนาดนี้ทุกอย่างที่กินมาเนี่ย4อย่าง ดีสตรอเบอรี่ and cream นะครับ เสียงความกรอบในขณะที่เรารีวิวอยู่นี้นะครับ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม นะไม่ใช่ว่าร้านเขาเงียบนะไม่ใช่นะนี่ ความหวานกำลังดี ไม่หวานมากเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำตาลอย่างผมเป็นต้นหวานน้อยทำให้เราทานได้เรื่อยๆ เจ้าของร้านทำเองครับ เพราะฉะนั้นต้องไปโดนมากมากๆเลยเพราะว่า พอทำเองเราจะได้ความสดความใส่ใจใน รายละเอียดของเมนูเจ้าของร้านใส่ใจแบบนี้ต้องมาโดนนะครับเนี่ยต้องไปโดนเมนูนี้แล้วต้องมาโดนร้านนี้ด้วยและนี่ก็คือ นูเทลล่าช็อกโกแลตอัลมอนด์นะ เนี่ยอันนี้เราตั้งไว้สักพักแล้วนะครับแต่ยังมีความ เนี่ย เสียงความกรอบเห็นไหมครับคุณเห็นเสียงความกรอบไหมทรัฟเฟิลนูเทลล่านี่ ความกรอบของเขา
ดูสิเคี้ยวสิ
ความกรอบ ความเนียนความอัลมอนด์อร่อยครับ
อาหารบนโต๊ะเนี้ย
ผ่าน
อันไหนคือ the ที่สุดสำหรับเรา
พิซซ่า พิซซ่าอร่อยที่สุด เพราะ ไม่เหมือนแบรนด์ทั่วๆไปที่เราสั่งไม่เหมือน
สู้ร้านใหญ่ได้แน่นอน
สู้ร้านใหญ่ได้แน่นอน ดังนั้นคุณผู้ชมนี่คือเมนูอาหาร ที่ผมขอแนะนำร้าน Warm White Cafe and Hangout นะครับเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มตั้งอยู่บนถนนลำลูกกาตัดใหม่เบอร์ติดต่อขึ้นอยู่ที่ข้างล่างนี้ Facebook หรือพิกัดอยู่ที่นี่แล้ว ดังนั้นร้านนี้ต้องไปโดนนะครับเต็ม10ให้10เลยไม่หักเลยสักคะแนนเดียวฝากร้านนี้ด้วยแวะมาย่านลำลูกกามาทานได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจต้องไปโดนนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับของ YAMA entertainment ด้วย สำหรับวันนี้ ขอกินก่อนโดยเฉพาะพิซซ่าเนี่ยเดี๋ยวต้องขอต่อแผ่นที่2ที่3ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับต้องไปโดน